รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมียมีเมียพี่ต้องมา นี่เมียไม่มาเพราะว่าเมียไม่มี เมียมีเมียพี่ต้องมา นี่เมียไม่มาเพราะว่าเมียไม่มี
มาเต้นใหม่ไง
อ้าวมาคุณผู้ชมมาเจอกันสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาเจอกับพวกเราในรายการ
สมาคมเมียจ๋า นี่ทำไมวันนี้อากาศมันร้อนอย่างนี้ร้อนมาก
เอาแอร์
ทำไมไม่เปิดในสตูเลยแอร์ทำไมไม่เปิด
ชวนแอร์ก็เร่งดิหรือไม่มีพัดลมมาพัดลมเอามาจ่อเนี่ย
วันนี้ขอไม่เปิดแอร์1วันได้ไหม
นี่
แบบไม่อยากโดนลมอ่ะ
ทำไมเมียพระเอกไม่อยากโดนลมอ่ะเพราะว่ากลัวเป็นลมพิษหรือเปล่าไหนดูซิ
บอกว่ามันไม่ได้เป็นที่ข้างในแต่แบบว่าไม่รู้เป็นไรคือเวลาลมปะทะหน้าเรารู้สึกมันแบบเหมือนโดนไฟช็อตมันจะปวดปวด
เฮ้ยจริงเหรอเอ๋
นี่เคยได้ยินนะไฟช็อตหน้าเนี่ยเอ๋อาจจะปวดฟันก็ได้
เหรอ
อาจจะรากฟันแกอักเสบ
เหรอ
มันแป๊บๆใช่ไหมตรง
แป๊บ
รากฟันอักเสบเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ โรคนี้เนี่ยนะหนิงเคยไปอ่านเจอมันเป็นโรคที่อาจจะเกี่ยวกับในเรื่องของเส้นประสาทอักเสบก็ได้ เคยอ่านเจอในพวกหนังสือ
แม่พี่ป๋อเป็นด้วย
ใช่ใช่ใช่
ไม่ต้องเดาเอาอย่างนี้ถ้าเรามีอาการแบบนี้ไม่ได้ยุ่งยากคุณผู้ชมค่ะถามหมอเลย
หาหมอ
นู่นเลยนายแพทย์เมธีวงศิริสุวรรณจะตอบให้
ค่ะ
ช่วยด้วยค่ะ
สวัสดีเมียจ๋าทุกคนนะครับคนไข้จะมีอาการเหมือนไฟช็อตที่หน้านะฮะอาการปวดเนี่ยจะรุนแรงมากเริ่มแรกเนี่ยคล้ายๆฟันผุนะหลายคนก็ไปพบหมอฟันบางคนก็โดนถอนฟันฟรีๆนะฮะปวดรุนแรง นะโดยเฉพาะบริเวณกรามหรือเหงือกหรือแก้มต่อมาเนี่ยอาการถ้าหนักขึ้นเนี่ยคนไข้จะเคี้ยวข้าวไม่ได้พูดก็เจ็บแล้วถ้าโดนลมพัดแรงๆเนี่ยคนไข้จะปวดเสียวที่หน้าสาเหตุเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยนะฮะเกิดจากความผิดปกติในสมองคือเส้นประสาทในสมองเส้นหนึ่งเนี่ยถูกกระตุ้นด้วยเส้นเลือดในสมองทำให้เส้นประสาทไวผิดปกติคนไข้ก็เลยมีความรู้สึกว่าใบหน้าเนี่ยมีการถูกกระตุ้นแล้วก็แปลความรู้สึกนั้นว่าปวดการรักษาในปัจจุบันเนี่ยคือไปผ่าตัดแยกเส้นเลือดเส้นประสาทออกจากกัน นะแผลจะอยู่เล็กมากครับประมาณสัก 2-3 เซนเท่านั้นนะฮะหลังผ่าตัดเนี่ยคนไข้เนี่ยเรียกว่าหายปวดแทบจะทันทีเกือบทุกรายใครก็ตามที่มีอาการดังกล่าวแนะนำให้ปรึกษาแพทย์นะเพื่อจะให้หายขาดและไม่ทุกข์ทรมานจากโรคนี้อีกต่อไป
โอ้โหคุณหมอขอบคุณมากเลย
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
หมอเมธีจากโรงพยาบาลรามคำแหงนั่นเองใครสนใจข้อมูลเพิ่มเติมก็โทรไปได้ที่ 027439999 นะคะส่วนเมียพระเอกก็รีบไปตรวจนะคะจะได้รักษาให้หายทัน
ใช่แล้วค่ะเพราะว่าคนที่มีลูกนี่เรื่องใหญ่มากนะห้ามเจ็บห้ามป่วยห้ามตายห้ามลาห้ามขาด
เหมือนแขกรับเชิญวันนี้นะคะเธอเป็น single mom ที่ใจเด็ดมากๆเลยที่ประกาศกร้าวเลยนะคะว่าไม่ง้อผู้ชายลูกคนเดียวฉันเลี้ยงเองได้นะคะขอต้อนรับคุณแวร์ โซลและลูกสาวสุดน่ารักน้องคนดีค่ะ
ไม่ได้เจอกันตั้งนานน้องคนดีโตเป็นสาวแล้วก็สวย
สวยด้วย
ขอบคุณมากอายุเท่าไหร่แล้วคะ
10แล้วค่ะ
10แล้ว
น้องคนดีขาพี่ไม่ถามอะไรมาก คุณแม่มีผู้ชายมาจีบไหมอะ
ก็ไม่มีค่ะ
ก็หลอกนิดนึง
ไม่หรอกค่ะจริง ๆ ก็อาจจะมีแต่ว่าเราด้วยความที่เราเลี้ยงลูกแล้วก็ทำงาน
ไม่ได้เปิดโอกาส
มันไม่ใช่ไม่มันมองไม่เห็น มันไม่ทันได้มองไม่ได้สังเกตไงมัวแต่แบบ อยู่กับลูกอะไรอย่างเงี้ย
ถ้ามีหนุ่มๆเข้ามาน้องห่วงคุณแม่ไหม
ไม่ค่ะ
ตอบชัดเจน
จริงเหรอโอเคทำไมอะลูก
เขามีแต่รบเร้าอยากให้มีแฟนเขาอยากมีน้อง
โอ้อยากมีน้องแต่ว่าน้องแวร์ โซเนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็น single mom คนแรกของวงการเลยก็ว่าได้นะคะที่ยืดอกนะคะบอกความจริงให้สังคมได้เปิดกว้างเรื่อง single mom มากขึ้นนะคะยกให้เป็นไอดอลของบรรดาคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเลย
ใช่ค่ะ
อย่างนี้บรรดาคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวต่างๆก็คงจะรู้จริงๆแล้วแวร์ โซเองก็ผ่านประสบการณ์มาเยอะเจ็บมาเยอะผ่านมรสุมมาก็ตั้งมากมายวิธีเลี้ยงลูกของเขาเนี่ยหลายคนอาจจะมองว่ามันเป็นวิธีที่สุดโต่งมันจะเป็นแบบไหนคุณผู้ชมช่วงหน้าจะคุยกันค่ะ
เมียไม่มา